ครับ สวัสดีครับผม อ่า วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือน หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม เป็นการสวดครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ บัดนี้วันที่ ยี่สิบ เดือน หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านายสฤษดิ์พงษ์ อากาลวังขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอุปชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ <coughs> บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิ ทะระมโนธานิ ปารมีหิ จทิสติ ยาวชีวัง หัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ ระตนะตยัง ธัมมัง จรามิ โสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังวิราชสาสุนันตุสักขโมกทังสักเคกาเมจรุเปคิริสิกรัตเตจันตริเขวิมาเน ทีเปรเถตคาเมจรุวนาคาเนเทหรมุติวัตุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลทรวิสเมยักขคันทัปปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยัมพันตันตาธัมมัสสวนกาโรยัมพันตันตาธัมมัสสวนกาโรยัมพันตันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีระทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนะตยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุตวิวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยนญาณยุตตะคุณโยคะวะสัปปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเถวะยะถาติทันเตเอกังวินาทติ ตทิตเรสมสัมภเวนะ โลเกกทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอธิทุตถสัตถังวินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกตัญจุปรัปพนียัง เกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสิสุทธปสาททานังปุญญัตถิกะกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนมุขะสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมโรสมโสทะ สมรโสทะสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสะเรหุปเสวนียังปานีหิจาปิสรนังคมนียเมวะตัสมาหิตังติระตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุมนมัสสมานาปูเชมจาปิสัสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจา ปุญเยนะตัฏฐสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหนตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสมาโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยะจะยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจขุมา โมหะมลาปกัตโถสมังวาพุทโธสุกโตวิมุตโตมรัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังพรันตังศิรสานามานิ โลกัสโลกัสสนาถันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุตัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนียานิโกธัมมทะรัสสทาเรสาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหัปปทารังอุปสันตทหังตันเตชะสาเตชยสิทธิหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัตตกะคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมกรัปปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัตถวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สะเกสุ วิหะระติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสหิ จโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญญมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังคมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพหังปสารยปสาริตังวาพหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังติอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคคัมมะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังกันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวาอินทรียานิรักขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเจตวาขีลังเจตวาปาลีคังอินทิขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุธามาวิมสุธาวิมาลาจกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิเมหังเอเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิเมหังอาเอตระหิ อจิกขิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุสกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุสูสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาเพโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสาสนังเสสัมปาตุรุญาณังอามุสานทัสสนังอเปเกสัตตมัทขง สหัสสะสหัสสังอัฏฐสัตตเรงสตังเอเกสหัสสานังอามนุสสานามัทสุงอเปเกนันทะมัทขุงทิสาสัพพาปุตตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาววัคคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเยโวหังกิติยิสมิคิราหิอุนุปปโส ตันเตสัตตสหัสสาวายะขาภุมมากปิรวัตวะอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุวิกุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสสานิเวสนังพโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปะคัสสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปตาปิสัตตะภหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปตาปิตัสสะภหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลลมานาอัตถังสุวเนขปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาโควันจะนิกาสทา มายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกัมมเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจัปปนาโทโอมมันโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวะติมพรุสุยวัชสะเยเตจันเยจราชาโนคันทภาสาราชูพิโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูณภาสานาคาเวสาราสหตัชกากัมพลสัตตาราอาคูปายาคาสายาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาวะเตวนมัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาค ราชานมาสิ สุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสนาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวัสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสัจจันจะปริพุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวะพลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัตตันเตภิกขูนางอัสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหเมตตากรุณายิกายิกาเออาคูเทวายสัสสิโนทัสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสัมติวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาตันทัตุปนิสาเจนเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหากาวสุนังวัสโวเสโทสังโกปาคาปุรินทโททัสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกานุภิกุนังสัมมิติงวนัง อัฏฐคูสาภูเทวาชลมัคคิริขาลิวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทามานาวิกามุภิกุนังสัมมิติงมนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทธาปาทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัตคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามานาวิกามุภิกุนังสัมมิติงวนัง สุกกาการุมหาอารุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหรักขชามิสกาจยสัสสิโนอัฏฐานยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวิสันติ ทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามานาวิกามุภิกุนังสัมมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตการามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะละติโนอาคูอัตคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานานัตต วันนิโนสิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสัมมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนัมมันวายนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมคีรังโอคตินนมนาสวังทักเขโมคัตรังนาคังจันทังวะอชิตาจิตังสุภามาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสห สันนังกุมโรติโสจะโสปาคัสสมิติงวนังศาสสพัมมโรกานังสภามหาสภามพิจิตติอุปปโนชุติมันโตพิสมาคายโยยสสิโน ทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจมัชชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพวิกันเตสินเยเทเวสพัมมะเกมาละเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยะ เกถะคันหัตถพันทัถะลาเคนะมัทธมัตถุวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตรมหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาภวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวัตติสังกุโทอสยัง วัสเสตัญจะสัพพังนิมยายาววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนรเตมาลเสนาวิกันตาเตวิชานาสัพพิกโว เตจะ อัตตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสานัง วีตะราเคหิ ปักกามุง เนสังโลมัมปิ อินชยุง สัพเพวิชิตสังฆามา พยาติตายสสิโนโมทันติสาภูเตหิ สาวกาเตชเนสตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกะตะปุญญาตาอัตถตะอัตตสัมปนาทิ นิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตภสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาอิปิตุอุปัฏฐานังปุตตั ทารัสสะสังคโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะอายาตกานันจะสังคโหอนวัชชากัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวัจจสตายะสมานานันจะทัสสนังกะเลนะธัมมาสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานัสสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติโอเคครับ เดี๋ยวมาต่อบทที่สิบสองนะครับ เดี๋ยวแป๊บๆนะครับผม